ถ้าอยากให้หมาของคุณยิ้มแบบนี้ หรือว่าร่าเริงแบบนี้ หรือว่าอยากให้เท่แบบนี้
ที่นี่คือ My Paws Backyard เป็น Dog Park ที่อยู่บนถนนรามอินทรา 34 แยก 12 นะครับ ต้องบอกว่าสถานที่เนี่ยมีความโอ่โถงแล้วก็มีหลากหลายกิจกรรมให้น้องๆได้มาเล่นสนุกครบวงจรจริงๆครับ และในวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสดีที่จะได้พูดคุยกับคุณเพชรพัชรพล อัจฉริยศิลป์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Paw and Play จำกัด และเป็น Co-founder ผู้ก่อตั้ง My Paws Backyard ด้วยครับ
ผมอยู่ในธุรกิจสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วผมทำอีกแบรนด์หนึ่งชื่อใจกล้า
อา อา
แล้วเราก็เลี้ยงน้องหมาด้วย แล้วก็พาเขาไปเที่ยวพวกเนี้ยแล้วก็มีเพื่อนมีคนที่เขาเคยทำที่นี่เดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาจะเลิกกิจการ
อืม อ๋อ
แล้วมีคนรู้จักเขามาแนะนำ
อืม
เราก็เราก็อยากทำธุรกิจ service ที่มีให้พื้นที่ให้น้องหมาเรา แล้วก็ จะเป็นที่ที่หนึ่งให้เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะ ผมไม่เคยทำ service มาก่อนนะแต่เราเป็นลูกค้าเอง
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอเคที่เราไปเจอมาเรามีอะไรรู้สึกว่าน่าจะปรับปรุงได้หรืออะไรที่เราอาจจะถูกใจเรามากขึ้นเหมาะกับน้องหมาของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีทีม
อา
staff คอยดูแล แต่เราก็จะบอกให้พ่อแม่ต้องช่วยกันดูแลเพราะสุดท้ายคนที่ดูแล หรือเข้าใจน้องหมาได้ดีที่สุดก็คือพ่อแม่เอง
พ่อแม่ อืม
ใช่ก็ต้องช่วยกันดู แต่เราก็จะมี ขั้นตอนในการช่วยแนะนำ
ครับ
การสกรีนแบบโอเค อย่างน้อยมาตรงเนี้ยรู้แล้วทุกคนมีวัคซีนครบแน่ๆ
อืม
นะไม่ต้องกลัวว่าถ้าสมมติมีเกิดอุบัติเหตุจริงๆโดนกัดทุกตัวมีผ่านการสกรีนหมดแล้วแต่อาจจะต่างจากไปเป็น Public Park หรือไปสถานที่สาธารณะที่บางทีเราไป ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันจะคุยกันยากนิดนึง
เดี๋ยวนี้โครงการที่เป็นโครงการที่อยู่อาศัยเริ่มปรับมาเป็นเรื่องของ Pet Friendly มากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะ เพราะว่าจริงๆ คนก็รักสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็เลี้ยงกันอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะฮะ
แต่ตอนนี้มันก็แบบ มีโครงการมี developer ที่พยายามมาแก้ไข pain point ต่างๆ ตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องคอยแอบเลี้ยงแล้ว แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่เหมาะสม มี วัสดุที่เหมาะสมทนขึ้นกับการเลี้ยงน้องหมา ผมว่าดีนะครับ แล้วก็ผมว่าเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็ จะมีลูกน่าจะมีน้อยลง แต่ยังมีอยู่ แต่ยังไงอาจจะเริ่มจากสัตว์เลี้ยงก่อนอะไรเงี้ย
อา
เรียกว่าครอบครัว Pet Parent มาที่นี่สนุกแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่สถานที่กว้างกิจกรรมแน่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dog Park สนามหญ้าเทียมแบบ semi outdoor Splash Park สวนน้ำตื้น ลึกแค่ 15 เซนเท่านั้นนะครับ ให้น้อง ๆ ได้วิ่งได้เล่นน้ำก็อย่างสนุกสนานนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เราสามารถลงเล่นกับน้อง ๆ ได้ด้วยครับ Dog Pool สระว่ายน้ำลึกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าที่นี่มีพี่เลี้ยงคอยดูแลให้น้องๆว่ายน้ำได้อย่างสนุกสนานเลย และที่นี่ยังมี Dog Day Care และ Dog Hotel นะครับ ฝากเลี้ยงน้อง ๆ ได้อย่าง Open Plan นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงมีความน่าสนใจมาก ๆ โรงแรมเนี้ยครับเรามีพื้นที่รองรับได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 15-20 ตัวขึ้นอยู่กับขนาดครับหมาใหญ่ก็เหมือนกันแต่ว่าเราจะมีห้องแยกอีกห้องหนึ่งเพื่อให้ตรงนั้นจะเป็นห้องหมาใหญ่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับส่วนใหญ่คือถ้าหมาดุอย่างเงี้ยเราไม่รับอยู่แล้วเพราะพี่เลี้ยงเราก็ดูไม่ไหวเราก็ต้องดูความปลอดภัยของหมาคนอื่นๆที่มาพักด้วยแล้วก็ดูของทีมงานเราด้วยเราก็จะมีโซฟา
ฮะ
มีนั่งเล่นมีเปิดอะไรภาพให้มันมีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวเป็นพวกการ์ตูนนะส่วนใหญ่
ถึงเวลาก็มีเวลาพาน้องเอาไปขับถ่ายไปทำธุระส่วนตัวไปวิ่งเล่นออก
มีครับ จะมีตารางเป็นชั่วโมงแต่ละตัวแล้วก็จะเป็นรอบก็จะมีสนามด้านนอกน้องที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างเลยหรือว่าเวลาฝนตกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไม่มีที่ให้เข้าห้องน้ำด้านนอกก็สามารถได้หมด
ใครนะครับที่อยากให้น้องหมามีความสุขแบบนี้ทุกวันนะครับ My Paws Backyard A Park for Pal A Community for All พื้นที่สำหรับความสุขน้องหมาและครอบครัวครับ กิปโต